สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูพรณภาในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับองค์ประกอบและหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์กันนะคะ เรื่องนี้จะช่วยให้เราเข้าใจว่าคอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไร และส่วนประกอบแต่ละส่วนมีบทบาทสำคัญยังไง มาลุยไปพร้อมกันค่ะ ในหน่วยนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์กันค่ะ เริ่มจากองค์ประกอบและหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ รวมถึงเทคโนโลยีการสื่อสาร เพื่อให้เราเข้าใจและสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาเบื้องต้นในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายและเป็นประโยชน์ค่ะ จุดประสงค์ของบทเรียนนี้คือให้นักเรียนเข้าใจส่วนประกอบและหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์อย่างชัดเจนค่ะ รวมถึงสามารถเขียนขั้นตอนการทำงานได้อย่างถูกต้องตามลำดับ และที่สำคัญคือให้เราเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจนะคะ พร้อมกันไหมคะ เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์คือการทำงานร่วมกันของส่วนประกอบหลายอย่างค่ะ แต่ละส่วนจะมีหน้าที่เฉพาะตัว เหมือนเพื่อนในทีมที่ช่วยกันทำงาน แม้จะต่างกัน แต่ก็ต้องเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์นั้นประกอบด้วยส่วนสำคัญ ห้า อย่างค่ะ เริ่มจากฮาร์ดแวร์ คืออุปกรณ์ที่เราสัมผัสได้ ต่อด้วยซอฟต์แวร์ที่เป็นโปรแกรมต่างๆ บุคลากรที่ดูแลข้อมูล ข้อมูลสารสนเทศที่ใช้ และสุดท้ายคือกระบวนการทำงานทั้งหมดนี้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ฮาร์ดแวร์คือส่วนที่เราสามารถจับต้องได้ในคอมพิวเตอร์ เช่น จอภาพ คีย์บอร์ด เมาส์ และเครื่องพิมพ์ ซึ่งฮาร์ดแวร์แบ่งออกเป็น สี่ หน่วยหลัก ได้แก่ หน่วยรับข้อมูล หน่วยแสดงผล หน่วยเก็บข้อมูล และหน่วยประมวลผลกลาง หรือ ซี พี ยู ที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หน่วยรับข้อมูลที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากผู้ใช้เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เช่น แป้นพิมพ์และเมาส์ ซึ่งช่วยให้เราสามารถสั่งงานและป้อนข้อมูลต่างๆ ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ ตัวอย่างของหน่วยรับข้อมูลต่อไป เช่น เครื่องสแกนบาร์โค้ดที่อ่านข้อมูลสินค้า หรือไมโครโฟนที่รับเสียงพูดของเรา เพื่อให้คอมพิวเตอร์นำข้อมูลเหล่านี้ไปประมวลผลต่อไปนั่นเองค่ะ หน่วยแสดงผลคือส่วนที่ช่วยให้เรามองเห็นหรือได้ยินข้อมูลที่คอมพิวเตอร์ประมวลผลเสร็จแล้วค่ะ เช่น ลำโพงที่ส่งเสียงออกมา หรือจอภาพที่แสดงตัวหนังสือและรูปภาพ ทำให้เราสามารถเข้าใจข้อมูลได้อย่างชัดเจนและง่ายได้ค่ะ ตัวอย่างของหน่วยแสดงผลที่เห็นได้ชัด คือเครื่องพิมพ์ที่พิมพ์งานออกมาเป็นกระดาษ และหูฟังที่ช่วยให้เราฟังเสียงจากคอมพิวเตอร์ได้อย่างชัดเจนค่ะ หน่วยเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่สำคัญในการจัดเก็บข้อมูลและคำสั่งต่างๆ ที่เราต้องใช้ค่ะ โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน คือหน่วยความจำหลักที่เก็บข้อมูลชั่วคราวขณะใช้งาน และหน่วยความจำสำรอง ที่เก็บข้อมูลไว้นานๆ เพื่อให้เราสามารถเรียกใช้ได้เมื่อจำเป็นค่ะ หน่วยเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์มี สอง แบบหลักค่ะ คือ RAM และ ROM RAM เป็นหน่วยความจำชั่วคราวที่เก็บข้อมูลและโปรแกรมขณะใช้งาน ส่วน ROM จะเก็บข้อมูลถาวรที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งสองช่วยให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพค่ะ หน่วยความจำสำรองเป็นตัวช่วยเก็บข้อมูลระยะยาวนะคะ แม้ว่าเราจะปิดเครื่อง ข้อมูลก็ยังคงอยู่เช่น ฮาร์ดดิสก์ที่เก็บข้อมูลไว้ในตัวเครื่อง หรือแผ่น ซี ดี หรือ ดี วี ดี ที่เราใช้บันทึกข้อมูลต่างๆ ทั้งสองอย่างนี้ช่วยให้เราสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างปลอดภัยและใช้งานได้นานค่ะ ตัวอย่างเช่น ยู เอส บี Flash Drive การ์ดหน่วยความจำ หรือแม้แต่การเก็บข้อมูลบนคลาวด์อย่าง Google Drive และ OneDrive ที่ช่วยให้เราสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ค่ะ มันทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลและควบคุมการทำงานทั้งหมดของเครื่อง ช่วยให้ทุกอย่างทำงานประสานกันอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ เหมือนหัวใจที่คอยส่งคำสั่งให้ส่วนต่างๆ ทำงานอย่างถูกต้องค่ะ บทสรุปของระบบคอมพิวเตอร์ประกอบด้วย ห้า ส่วนที่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุลค่ะ เริ่มจากฮาร์ดแวร์ที่เป็นส่วนที่จับต้องได้ ต่อด้วยซอฟต์แวร์ที่สั่งการฮาร์ดแวร์ ส่วนที่ สาม บุคลากรที่ดูแลและใช้งานระบบ ส่วนที่ สี่ ข้อมูลสารสนเทศที่เป็นหัวใจของการประมวลผล และสุดท้ายคือกระบวนการที่ช่วยให้ทุกส่วนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในบทต่อไป เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีการสื่อสาร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเชื่อมต่อโลกของเราให้ใกล้กันมากขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะความรู้ใหม่ๆกำลังรอเราอยู่ ขอบคุณค่ะที่ตั้งใจเรียนด้วยกันค่ะ